ในคลิปนี้ผมมีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง กับการเล่นใน map Blox Fruits นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป มาแล้วครับ อย่างแรกขออนุญาต เก็บกล่องก่อนนะ คลิปนี้ไปฟาร์ม ฟาร์มกันเลย อย่างแรกก็ต้องน่าจะต้องรับ quest ก่อนแล้วนะ quest เป็นระดับแรก ไป เราได้ quest มาแล้ว เริ่มการฟาร์มก็ได้ มา monster monster จากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะจะต้องฟาร์มกันไปยาวๆนะ สองชั่วโมงนี้เราเหมือนว่าจะมีคนใจดีให้ผลปีศาจเรา แล้วเราจะเจอผลปีศาจ ขอญาตหม่ำ หม่ำไปก่อนละกัน หม่ำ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 อุ้ย สปินเหรอ ก็เป็นอะไรที่ดี อ่าฟาร์ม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  ฟิงมาเสร็จไปเรียบร้อยเราก็มารับ quest ต่อเลยแหละยาวๆไปแบบนี้ ยาวๆไป ขออนุญาตฟาร์มให้เสร็จก่อน เรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆรอจนเปลี่ยนที่อ่ะ นี่ ถือว่าฟาร์มไว ถือว่าฟาร์มไว ต่อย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  เรียบร้อย มา อัพ skill อย่างแรกเราจะอัพเป็น สายพลังปีศาจนั่นเอง เรียบร้อย แล้วก็ฟาร์ม ฟริงเสร็จ ไปทำ quest เรื่อยๆจนกว่าจะเปลี่ยนเกาะ นี่นี่เราเปลี่ยน quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปมันจะนำทางเราไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในเกาะนี้ เฮ้ยแล้ว monster อะไรตามเรา ซัดหน้าไปทีนึงซัดหน้าไป ต่อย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 แล้วยังมีเงินอยู่สองพันขออนุญาตเก็บกล่องก่อน โอ้ได้เงินมาสองร้อยจังหวะนี้ ไปดูผลปีศาจในร้านค้ากัน เอ๊ะมันจะมันจะมีผลอะไรมาบ้างนะ ผลหูมีแต่ผลแพงๆเจ็ดพัน ได้อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นร้านขายดาบ เราน่าจะควรซื้อเก็บไว้ไหม ควรซื้อ อย่าซื้อไปเลยหนึ่งพันบาทชิง เฮ้ ถือว่าเฟี้ยวใช้ได้เลย อ่ะมุ่งหน้าสู่เกาะต่อไปกันเลย มุ่งหน้าสู่เกาะต่อไป ขออนุญาต up stat ก่อนแล้วกัน โอ้ยมี item มา item นี้เราใช้งานอยู่ up เป็นผลปีศาจ เพื่อเพิ่มความแรงให้กับผลปีศาจของเรานั่นเอง ขออนุญาตใช้แบบรวยไง เหลือหนึ่งพันบาท ไปมุ่งหน้าสู่เกาะต่อไป ฉันนี่แหละชายผู้จะเป็นราชาโจรสลัด แหมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปฟาร์มกัน สำเร็จการฟาร์มเราเหลือเวลาอีกไม่มาก หนึ่งชั่วโมงนี้เราจะไปได้ถึงไหนกันแน่นะ เราญาติรับ quest กับตะแก่ รับ quest น่าจะเป็นพวกนี้มั้งโอ้ยพวกนี้จริงด้วย ฟิง นี่ skill มาใหม่ บอกเลยโคตรเท่ ต่อยให้ตายแล้วก็เราก็จะเอา skill นี้ลาด ไป ตัวต่อไป ฟาร์มยากเหมือนกันนะนี่ ฟาร์มยากฟาร์มยาก ฟาร์มยาก ต่อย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  ต่อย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  นี่ไง ฟลิงตาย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  ตายตายอีกตายอีก ตายตายสิบสี่โอ้ยได้เปลี่ยนเป็น quest ใหม่เลย มาดูนำทางก่อน โอ้ที่เดิม แล้วเราก็รับ quest แบบเดิมนั่นเอง ว่าเหรอกาลิล่าเหรอ อุ้ยได้อันนี้ดีอันนี้ดี มา test skill ฟิงโอ้ยแรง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  แรงคือ combo combo เจอ combo ไป กับหงายกับหงาย นี่ ตายตาย นี่ตาย level up เลยไป รับ quest รับ quest เฮ้ยโดนน้ำโดนน้ำ รอไปเลยรอไปเลยวันนี้ skill เซน ตายหมดตี ตายหมดตีแล้วภารกิจใหม่เราคือล่าบอสกอริลลายักษ์ แล้วก็มา นี่ไงเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเจ็บเจ็บเนี่ยตีแล้วถอยตีแล้วถอย คือ หลบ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  หลบหลบหลบแล้วก็เจอวิชาแล้ว นี่ไงนี่ไง เอลดีเอลดีเอลดี เจ้าชายเอลดี ก็ นี่ เจ้าชายเอลดีครับ จะมีอะไรอยู่กับข้าตายตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเวลบวกเยอะ สู้บอสเวลบวกเยอะจัด อะไรที่แจ่ม ยัด อัพเลือดสักนิดหนึ่ง แล้วอัพนี่หมดเลย ยังไม่เปลี่ยนเกาะเหรอ แต่แบบดีมากเลยบอสขยัด เปลี่ยนเซิร์ฟนะ เซิร์ฟก่อนละกัน นี่เซิร์ฟนี้มีบอส ก่อนที่เราจะเราไปเป็นพันธมิตรกันดีกว่า เจ็บเจ็บเจ็บ มาช่วยตีด้วยนี่นะนี่นะเพื่อนเราน่าจะโหดอยู่นะ มาช่วยตีดิโอ๊ยโอ๊ยโอ้ตายเลย เราไปเราด้วย นี่นี่เจอพลเมืองดี เวลอัพเลยเจอพลเมืองดี เฮ้ thank you thank you เราก็ทำวนไปเรื่อยๆนะ ไป เซิร์ฟต่อไปเลยมาในเซิร์ฟนี้มีบอสเหมือนเคยฟาร์มเจอเจอเปิดครั้งนี้มีคนเดียวเปิดมันเราต้องเปิดมัน ใจต้องกล้าดิ ใจต้องกล้าสิ ใจต้องกล้าสิ ชาร์จชาร์จเรามันกระแทกไปชาร์จ โดนไหม ตายเฮ้เฮ้ กูได้เปลี่ยนเกาะใหม่แล้วดูกันว่าเราจะได้ไปเกาะไหน เฮ้เฮ้ เห็นว่าจะชี้ไป เฮ้ยอีกสี่ร้อยกิโลไม่ไกลมาก แรกขออนุญาตอัพ ผลปีศาจเราจะเล่นแบบเป็นผลปีศาจนั่นเอง เราจะเป็นหนึ่งอุ้ยต้นไม้พัง ไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปมุ่งหน้าสู่เกาะนั้นกันเลย นี่แล้วเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะมารับ quest พ่อหนุ่มหัวม่วง เว้ยข้าจะสลัดเลยเหรอ เราก็เป็นพวกเดียวกันนะ ไม่มีการเลยเหรอ test ดูว่ามันตีเข้ามาอุ้ยมันตีเข้าอันนี้ไม่ใช่ผลโลเกียเหรอ ไอ้แต่ฟาร์มง่ายอยู่นะ หลบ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 จุกจุก skill จุก skill นี่โดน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  มันก็เตะไม่ขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็จะฟาร์ม ง่ายอยู่นะ ฟาร์มฟาร์ม นี่ไง เรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยเลย รับ quest เหมือนเดิม ฟรี นี่ไปไม่ถึงหรอก เฮ้ยรู้มึงบักแล้วไอ้ปะแก เรียบร้อย โคตรเท่ เอาเลยรับ quest เรื่อยๆ นี่มารับ quest โอ้ แล้วก็เรียบร้อย quest เสร็จไปที่เรียบร้อยรับ quest เหมือนเดิม แฮ่แฮ่ จะสลัดหน้าโง่ จะจะกัดจับกัด จำ กับจัดแกได้เลย จะสลัดหน้าโง่ ลากมาเหมือนเดิม แล้วก็ skill Z ไปก่อน ขู่เพื่อการขู่อุ้ยติดติดติด แฮ่ อุ้ย เหมือนว่าจะไม่มี damage โอ้ มันว่าจะไม่มี damage นั่นเองโคตรเท่ โคตรเท่เลยพี่น้อง นี่จะอยู่เฉยทำไมตามมา แฮ่ทำ bug เหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวตีมาตีถึงเฮ้ยมันขึ้นมาได้ไง นี่ขึ้นมาได้ไง นี่ปล่อยพลังขึ้นต่อไปแล้วก็เรียบร้อย ตายมาเลยแล้วพ่อหนุ่ม เบคอนก็เห็นอะไรแวบๆเป็นสีเขียวๆนั่นเองมาดู มันคือ กดซื้อเลยหนึ่งหมื่นโอ้ย เอ๊ดาบใหม่นั่นเองอูดาบคู่ กดใช้งาน เอ้ยอูโคตรเท่ โคตรเท่เลยพี่จ๋า อุ้ยอุ้ย นี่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 โอ้ยมาดิ แม่โคตรเท่แต่โคตรกากเลย มาดู skill A กัน skill Z ดู skill Z ฟึบอุ้ย โคตรเท่ เท่เลยนะลองอีกรอบนึง ชาร์จหลัง อุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่เลย แต่ damage เบาไปหน่อย ลองทีนึง อุ้ยโคตรเท่ มันไว้ตัวนี้จะติดปัก โคตรเท่เลยจ้าพี่จ๋า ออกมา ขอลองอีกทีนึง โอ้ยโคตรเท่กันเลยเลย เลิก กันเลย ไอ้กี่โมง แอบขออนุญาตรับ quest ก่อนละกัน อ๋ออยู่นี่นี่เองตายซะ ไอ้นี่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  ไอ้ พลังหมุนหมุนหมุนตาย ตัวนี้ขอเอาดาบปิดฉาก ไอ้นี่ตายโคตรเท่ โอ้ดูท่าฟัน เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ แหมไปฟาร์มกันต่อดีกว่า แล้วก็เรียบร้อยเป็น quest ใหม่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ หมดไปแล้วกับ หนึ่งชั่วโมงใน Roblox ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์ กดแชร์กด subscribe ไอช่อง นี้ด้วยนะใครอยากให้มีต่อก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย จะอ่านทุกคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย